อ่ะพบกับเราสามคนสามประสานในรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืม วันนี้เอาเรื่องใกล้ตัว
ครับ
มาฝากกันอีกแล้ว ในภาพนี้เป็นบ้านของลูกศิษย์นะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้ชมกัน
ครับผม
ก็คือหลักๆเลย
อ่า
เราเรียกว่าส่วนกวน
อืม
กับความรั่วไหลของประตูค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้จะให้ลุงช่วยอธิบายแล้วเดี๋ยวอาตาโตเอารูปให้ดู
อืม
อ่ะ
อ่ะส่วนกวน
จากรูปที่มองเห็น อ่าสะท้อนไหมเอาไม่สะท้อนแล้วนะโอเค จากรูปที่มองเห็น จะเห็นว่าคำว่าส่วนกลวนเนี่ย คือพื้นที่หรือเขาเรียกว่าหมิงถาง
มีทางใน
หมิงถางในที่อยู่หลังประตูหน้า
อืม ครับผม
นะฮะซึ่งโดยปกติ ส่วนกวนเนี่ย จะเท่ากับความสูงของบานประตูวางนอนลง
อ่า เนี่ย
หมายความว่าถ้าบานประตูบ้านท่านเนี่ย นะฮะ ความสูงสองเมตร
ครับ
ส่วนกวนเนี่ยก็ต้องมีระยะห่างจากประตูหน้าเนี่ยสองเมตร
อย่างน้อย เป็นอย่างน้อยอ่า
อ่าเป็นอย่างน้อยสองเมตร
ครับ
อ่าถ้าบางบางบ้านบ้านขนาดใหญ่หน่อยประตูก็จะสูงอีกนิดนึง
อืม
อ่าคือบริเวณส่วนกวนเนี่ย คล้ายๆอย่างที่ถ้าเป็นลานหน้าบ้านเขาเรียกว่าลานหมิงถาง
อืม
นะหน้าบ้านแต่พอส่วนกวนนี่เขาเรียกเป็นลานหมิงถางภายในบ้าน
ครับ
อืม
ที่เราต้องมีเพื่อให้อะไรเพื่อมาเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยให้พลังเนี่ยเขามารวมตัวกันก่อนเหมือนกับเตรียมตัว
อืม
เตรียมตัวที่จะเดินทางต่อไปจุดไทจีของบ้าน
ครับ
แต่คราวนี้ในภาพที่คุณตาโตให้ดูจะสังเกตได้ว่า จะมีชุดรับแขก ที่ตั้งแบบประชิดเลยประชิดติดประตูหน้าเลยเนี่ย
อืม ครับ
อืม
มันก็ทำให้แบบเป็นการกีดขวางนะฮะกีดขวางไม่ให้พลังเนี่ยเข้ามารวมตัวได้โดยง่าย
อืม
นะฮะอันเนี้ยมันก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งทำให้บ้านเนี่ยขาดพลัง
อืม
นะไม่สามารถเข้ามาได้
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดบางทีพลังเข้ามาแล้วไปเจอเขาเรียกแนวกำแพงปะทะเนี่ยเขาก็จะ
สะดุด
สะดุดหนึ่งอันที่สองคือสะท้อนออกอีก
หรือไม่กระจาย อ่า
ก็กลับออกไป
อ่า ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะทำให้เป็นผลเสียมากกว่าผลดี
อืม
อืม
นะครับอันนี้
ค่ะ ในขณะที่ประตู
อ่า
อ่า
ก็รั่ว
ประตูก็รั่วไหล
ประตูเนี่ย
เราพูดนานเยอะบ่อยมากแล้วอ่ะ
ใช่
ย้ำย้ำย้ำกันอีกย้ำอีกว่า
อืม
ประตูของบ้านผมบอกเลยว่าบ้านพักอาศัยเลยนะ ท่านควรพิจารณาใช้เป็นบานประตูไม้ทึบ
อืม
อืม
นะฮะแล้วควรจะเป็นประตูไม้ที่เปิดเข้าบ้าน
อืม
นะฮะถ้าท่านเป็นประตูไม้ทึบจริงแต่ท่านเปิดออกมันก็เหมือนกับว่าเวลาพลังเนี่ยมาถึงประตูหน้าบ้านท่านแล้ว
อืม อืม
การที่ท่านจะเปิดรับแล้วเชิญเข้าบ้านไปเลยเนี่ย
อ่า
อืม
อันนี้สะดวกมาก แต่ปรากฏว่าท่านแบบ จะ
ดัน
ถอยหลัง
แคบประตูถอยออกไปอีก
ดัน ดันอีก
อืม
เออตัวท่านก็ต้องถอยหลังพลังก็ถอยตาม
ครับ
อืม
แทนที่พลังจะเข้าบ้านได้เลยก็ต้องแบบถอยไปอีกเอออันนี้ก็ไม่มีความเป็นมงคลแล้วก็เป็นความเสียหายทางพลัง
สะดุด อ่า อ่า
อืม
นะฮะหรืออย่างบางบ้านบอกเอาเป็นประตูไม้ที่แบบเลื่อนได้ไหมก็อนุโลมแต่ไม่ได้ดีที่สุด
ดีดี
นะฮะ
อืม
ที่สุดคือผลักเข้า
ผลักเข้า
ผลักเข้า
ค่ะ
เหมือนกับคุณคิดง่ายเหมือนกับเวลาเขามีประตูน้ำแล้วน้ำไหลมามาจ่อหน้าประตูนะนะ
อ่า แล้วผลักเข้าก็ดันเลย
เออเวลาประตูน้ำก็เปิดปุ๊บน้ำก็เข้าไปเนี่ยน้ำก็ไหลพรวดเข้าไปเลย
อืม
อ่า
อืม
มันไม่คงมีประตูน้ำแบบพอน้ำมาเนี่ยก็จะเปิดพยายามต้าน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 เนี่ยโอ้เปิดยาก
อืม
อืม
นะฮะอันนี้ก็นึกภาพนี้ออก
ครับ
ค่ะ
คุณก็จะรู้ว่าฮวงจุ้ยต้องการให้พลังเนี่ยไปสู่
ในบ้าน
ในบ้านอย่างเต็มที่และอย่าง
อ่า
อืม
รวดเร็ว
แต่อย่างที่
ค่ะ
ครับ
บอกประตูกระจก ยังไม่ทันมาถึงหน้าบ้านเลย
อ่า
โดนผลักไปแล้ว
อ่า
อืมอืม
ถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดคุณมีอยู่แล้วทำไงจะให้เขาเปลี่ยนก็เปลืองตังค์
ติดสติกเกอร์ฝ้า
อ่าติดสติ๊กเกอร์ฝ้าเอา
อ่า
สูงระดับ
คือถ้า ถ้าเอาบรรเทาไปก่อน ก็สติกเกอร์ฝ้า
บรรเทาใช่
อืม
ติดด้านนอก
ติดด้านนอก
ไม่ติดด้านใน
อืม
บางท่านบอกติดสติ๊กเกอร์ฝ้าไปติดด้านใน
มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ มัน
ต้องไปติดด้านนอกเพราะท่านต้องเดินจากด้านนอกเข้าบ้าน
มันก็สะท้อนอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นต้องต้องติดด้านนอก
ใช่ อันนี้พูดถึงประตูหน้านะ
อ่าประตูหน้า
ประตูหน้านะ
ใช่แล้วก็ติดให้สูงเสมอ
อ่า ติดได้ ระดับสายตา
อ่าหลับสายตาเอาแล้ว
ค่ะ
ของ
ต้องติดทุกบานนะ
อ่า
บางคนบอกฉันติดเพราะด้านข้างแต่ตรงเป็นช่องประตูฉันไม่ติด
อ่าถ้าสังเกตในนี้ ประตูมีสองบาน
<laughs> เออ
อืม
แล้วก็มีช่องด้านข้างอีกสองสองข้างพี่ติดแค่ประตูเนี่ย
เอออีกสองบานช่องแสง
ด้านข้างก็รั่วนะ
ก็รั่วเหมือนกันทั้งรั่วทั้งสะท้อนด้วยเพราะฉะนั้นต้องติดทั้งแถบอ่ะเออ
อ่า ติดหมด ติดทั้งสี่บานเลยนะครับอืม
เออติดทั้งสี่บาน อ่า
คือบางคนบอกว่า เอ้ยคุณตาโต ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ
อืม
ว่าจะนอกหรือจะในที่จะติดตาโตบอกว่าถ้าไม่มั่นใจก็ติดประกบ
ติดทั้งสอง ทั้งสองด้านเลย
สองด้านเลย
ติดทั้งหน้าและข้างเอ้ยติดทั้งข้างนอกและข้างใน
ใช่
อ่า
ประกบกัน
ใช่
เออ
อ่า
อันเนี้ยชัวร์
เพื่อความสบายใจของท่านด้วย
ชัวร์ ถูกต้อง
ใช่ ชัวร์เลย
ถูกต้อง
เพราะบางทีคำถามท่านถามเรามาเนี่ยเราไม่เห็นภาพนะ
เราก็ตอบในแง่ของเรา
เออ
ถูก
พี่ก็ถามในแง่ของพี่
ใช่
อืม
อ่าไปคนละทางเลยคราวนี้
บางทีอาจจะตรงข้ามกัน
อืม ค่ะ
อ่า
เออ
อ่า ก็คลายข้อสงสัยได้บ้างทำส่วนกวน
หวังว่าจะช่วยได้
<laughs> ทำส่วนกวนให้โล่ง
<laughs>
แล้วก็ทำให้ประตูไม่รั่ว
ใช่
ต่อมา อันนี้ก็ปัญหามีโครงสร้างแล้ว
อันนี้ปัญหาบ่อยเหมือนกันนะพี่
ครับ
ที่เราไปเจอเนี่ย
ก็ทำไปแล้วไง มันเป็นอะไรที่ฮิตแล้วคิดกันไม่
ใช่
อ๋อโอเค
ถึง
อ่า
เออ ก็คืออันนี้เรียกว่าอะไร ฝ้าหลุม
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 ฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม
ครับ
เออ แล้วทีนี้เราบอกว่ายังไง ถ้าเป็นแปดเหลี่ยมแล้วเป็นยังไง
เป็นหยิน
เป็นภาวะหยิน
เป็นพระหยิน
เป็นหยินอัปมงคลที่ท่านอาจารย์กำชับหนักแน่นว่า
ไม่ดีเลย
คำว่าแปดเหลี่ยมหรือโป๊ยก่วยเนี่ยไม่ควรมีอยู่ภายในบ้านโดยเด็ดขาด
อ่า อ่า บางคนอาจจะคิดว่าเป็นมงคล
อ่าแต่มันไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับอ่า
อ่า
เอามาใช้ในบ้านไม่ได้แปดเหลี่ยม
ใช้ในบ้านไม่ได้เลย
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นอย่าว่าจะแปดเหลี่ยมเลยถ้าเป็นฝ้าหลุมทรงต่างๆก็ห้ามใช้อยู่แล้ว
ใช่ แ
อ่า
ค่ะ
ต่นี่แปดเหลี่ยมมันทวีคูณอะ
ใช่
อืม
ทวีคูณความร้ายแรงเลย
นะเป็นภาวะหยิน
ต่อให้พี่ใส่แชนเดอเลียเข้าไปเนี่ย ไม่ได้ช่วยเลย
เพราะรูปลักษณ์มันอยู่
ใช่
เออ
รูปลักษณ์คำว่าแปดเหลี่ยมมันยังอยู่ไงเ
ใช่ใช่
ใช่
ออนะอันนี้ต้องต้องระวัง
ขอ ขอเสริมนิดนึง ก็คุณคุณนั่นแหละค่ะ
อ่าเราเคยบอก
บอกว่าถ้าเกิดมีฝ้าหลุมแล้ว
เออ
ให้ติดโคม chandelier เข้าไป เพราะว่าแสงสเปกตรัมมันจะช่วยกระจายให้เกิดความเป็นมงคลได้
อ่า
ก็ติด chandelier แล้วไงคุณแตง
อื
นะคุณลุง
ม
อืมก็ถูกก็เคยบอกใช่ก็ถูกก็เคยบอก
ยัง ใช้ไม่ได้อีกเลย เออ
มันเป็นภาวะที่แก้ให้คุณในเบื้องต้น
เบื้องต้นนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งอย่างที่เราเคยบอกว่า
ใช่
ถ้าในกรณีเนี่ยคุณไม่มีสักไม่มีก่อนเนี่ย
อืม
มันดีกว่าแต่มีแล้วถ้าเราบอกว่าคุณไปปิดซะ
อืม
บางบ้านก็บอกยังทำไม่ได้ไม่ใช่บ้านฉันอะไรเงี้ยอ้าวเราก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไง
อ่า ใช่
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือมีแสงไฟซะคือเพิ่มพลังหยางเข้าไปนะนะคุณแตงนะเพราะฉะนั้นคือสิ่งต่างๆในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าอาจารย์บอกเสมอว่าไม่มีอ่ะเออไม่มีดีที่สุดแต่อันนี้ถ้าเกิดไม่มีทำยังไง
ไม่มีดีที่สุด ไม่มีที่สุด
ถ้าคุณแบบกำปั้นทุบดินคุณบอกคุณก็ปิดไปเลยอย่าให้มี
ใช่
อืม อืม
อันนั้นเนี่ยคำตอบของเราชัดเจน
เจน
อ่า
ใช่
แต่มัน
คืออย่าให้มีเห็น
อ่าแต่ที่เราบอกก็คือมันมันสำหรับคนแบบ
อืม
ไม่อยากจะทำอ่ะไม่อยากจะปิดไม่อยากจะอะไรแต่
เออ ใช่
ลำบากใจแล้วอ่ะ
เราก็หาทางเบื้องต้นให้ก่อน
อ่า ใช่
เพราะอย่าลืมว่ารูปลักษณ์ของคำว่าแปดเหลี่ยมหรือกรณีแบบว่าเป็นอะไรนะทรงโค้งรูปฝาโลงก็ยังมีอยู่
ใช่
อืม
อันนี้คืออัปมงคลแน่นอนไง
ใช่
ค่ะ
เหมือนกับล่าสุดที่เราไปที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
อืม
นอกจากเป็นโค้งฝาโลงแล้วยังมีแสงไฟที่แบบมันติดเป็นรูปไม้กางเขนอีกอ่านี่มันก็เพิ่มความเป็นอัปมงคลหนักเข้าไปอีกไง
ครับ อืม
นะ
เคสนี้ฮือฮามาก ฝาโลงแล้วก็เป็นแบบว่า
ใช่
เป็นสัญลักษณ์เลย
เป็นโลงศพแล้วมีสัญลักษณ์ให้เลย
กางเขนเลยใช่
อะไร
ชัดเจนตรึง
อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
ตรึงคุณไว้ในโรงโดยไม่ให้
ใช่
แล้ว
ออกมาเลย
แล้วตำแหน่งที่เขาวางนี่ก็ไม่ได้ตึงกลางมันแบบขยับขึ้นมาสู่ด้านหนึ่งใช่ไหม
อ่าเหมือนเหมือนโลงศพของทางฝรั่งเลย
อ่า
อ่า
เหมือนกันเด้เลย
เพราะนั้นคือคือต่างภาพต่างๆที่คุณตาโตนนำมาเสนอพวกท่านเนี่ยก็คือเป็นเกิดขึ้นจริง
อืม
อ่าเกิดขึ้นใช่
ค่ะ
เราไปเห็นมันจริง
อืม
แล้วบางทีเป็นคำถามที่เข้ามาถามทีมงานเพื่อเพื่อแบบบางทีอยากได้ความมั่นใจ
อ่า นะ เออ
อยากให้เอออตามเขา
อืม
คือบางที
มีเอออด้วย
เราก็จะบอกในสองกรณีก็คือ กรณีที่เอาชัวร์ๆเลย
เอาชัวร์ๆไม่ได้
อ่าอย่างเนี้ยปิดไปเลย กับสองถ้าพี่ยังไม่สะดวกอ่าแต่พี่อ่าพี่ก็ต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพราะเพราะตั้งเฉยๆเป็นรูปลักษณ์อ่า
อ่าก็เบื้องต้น เปิดไฟอ่ะ
chandelier มันก็ไม่ได้ช่วยนะ
ใช่ต้องเปิด
อ่าต้องเปิดนะ
ใช่
คือที่จะบอกจะบอกว่าพลังฮวงจุ้ยเขาซื่อ
ใช่
มีคือเห็น เห็นคือมี
อ่าใช่
ไม่เห็นคือไม่มี
เออ
ใช่
ไม่มีก็คือไม่เห็น
อ่า
เขาซื่อมาก เพราะฉะนั้นเขาจะส่งผลยังไงต่อสิ่งที่มันเห็นนั่นแหละ
ใช่เพราะอาจารย์เคยบอกว่าพลังเนี่ยมันเหมือนอาคันตุกะมันไม่เคยมาบ้านเราหรอกอ่ามันก็แบบเอ้ยมาไม่เคยมันอาจจะเราปิดไปข้างหลังนี่เป็นอะไรไม่รู้
ใช่
อืม
เออมองไม่เห็น
ไม่ฉันไม่สนใจฉันสนใจด้านหน้าอย่างเดียวเรียบร้อยโอเค
เออ
จ้ะ
ใช่
อ่านะครับ
เออ งั้นก็เคลียร์นะทีนี้วันนี้
อ่าหวังว่า
จะช่วยให้ทุกคนโอ้
จะช่วย
เอฟ ซี เรา คุณชิน
โอ้โห
<chuckles>
เป็นปืนโต
ชินโว
จีนปืนโต
ปืนกลเลย
อ่าเออ
ปืนกลเนี่ยหายไปเลย
อ่า อ่า
เออจัสมีจัสมินจัสมินมารายงานตัวแล้วเปลี่ยน
หรือว่า
ครับ
ชื่อจากจัสมิเป็นเติมนอนหนูให้ถูกต้องแล้ว
อ่าเพราะเพราะพี่โตอ่านแล้วน่ากลัว
แต่ว่าผู้ชายผู้หญิงไง
ผู้หญิง
คือ
เอาผู้หญิงด้วย
น่ารักด้วยเจอกันที่
ผู้หญิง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 เปลี่ยนเป็น
งาน
งาน
จัด
ไหว้ครู
ไหว้ครู
อ่าเปลี่ยนเป็นจัดมินจะสวยกว่าตกลงเขา
สวัสดีค่ะพี่ตาโตหนู
ดิฉันหนูจัดมิ
ชื่อจัสมินใช่ไหมพี่
จัสมิน
จัสมินใช่ไหม
ใช่เขาไปเปลี่ยนเป็นตอนนี้ถ้าเดี๋ยวถ้าเขามาเขาจะเขียนว่าจัสมินมินแล้วเขาไปเว้นวรรคให้มันถูกต้องแล้ว
อ่า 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 ใช่
อ๋อคือเมื่อก่อนคุณตาตัวเล็กจัดมิตลอด
คือ คือตอนแรกอ่ะมันก็จัสมินนั่นแหละแต่
มิ
อ่า
มันเขาคงพิมพ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นมิ
เว้นวาง อ่า
คือคือใน Facebook อ่ะมันให้ชื่อแรกกับชื่อหลัง
อ่า
แล้วเขาก็เลยพิมพ์พิมพ์ไม่หรอกเขาคงพิมพ์อันนั้นไปแต่ไอ้
แยก
Facebook มันแยกให้เขามั้ง
อ๋อ
มันก็เลยมิณมิน
นั่น
เออ
ทำให้เขาแตกแยกกันก็เพราะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถูกต้อง
เกิดความแตกแยก
พอเจอหน้าเขาอ้าวมิ
อ่า
อ่า
ตกใจเลย
ตกใจเลย
เออ
มาทีนี้ก็มาต่อกันเรื่องอาหาร
มาแก้ข่าว
ครับ
ฮวงจุ้ยบ้างค่ะอันนี้น่า
อืม
เออ
สนใจมาก
พูดพูดถึงนะ
อืมอืมอืม
ที่เราเราก่อนวันไหว้ครูที่เราคุยกันว่าเอ๊ะจะมี เอฟ ซี ท่านไหนที่แบบมาแล้วแบบมาทำอาหารฮวงจุ้ยมาให้คุณแตงทานคุณตาโตทานมีไหม
มาไหม อ่าฮะ
ไม่มี
มีไหมคุณ
ไม่มีครับ
อ๋อแสดงว่ายังยุ่งเรื่องวันไหว้ครูอยู่
ยังยุ่งอยู่ยังยุ่งอยู่ยุ่งกับการกางเต็นท์ยุ่งกับอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเออยังไม่มีเวลามีแต่แบบน้ำธรรมดาน้ำเฉากงเฉาก๊วยอะไรมาให้เรากินอ่ามันมีมันมีมีมี
อ่ากางเต็นท์ เออ ยังไม่มีเวลา อ่า
อ่าเออ
บางคนนึกว่าเปิดร้านกาแฟ
เออ
เห็นมาแบบตั้งเต็นท์ดีๆเลย
เออ
มีร่มแบบกาแฟเลย
นี่เลยชัยไพศาลฉันจำได้
อ่าเขาก็บอกอ๋อเปล่าครับผมแค่ชอบสไตล์มันเป็นร่มอะไรอย่างนี้
อื
อ่าโอเค
ม
เออนะครับ
อ่า
อ่าไหนไหนก็ไหนไหนมาถึงเมนูฮวงจุ้ย
ครับ
วันนี้เมนูฮวงจุ้ยขอนำเสนอนะครับ
ค่ะ
ต้มผงเมล็ดงาดำสองร้อยกรัมร่วมกับน้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยกรัม
ครับผม
นมสดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรและน้ำห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้มันต้มต้มรวมกัน
อืม
ก็ช่วยบำรุงปอด
อืม
ม้าม ลำไส้ใหญ่ไตและกระเพาะปัสสาวะ
เฮ้ยห้าอย่างเลย
โอ้ยเยอะ
ห้าจุด
เหรอ
เยอะเลย
ห้าจุดห้าจุดห้าจุด
โอ
แค่ต้ม้นะ ผงเม็ดงาดำ
แค่ต้ม
อืม
เอาล่ะคุณทั้งสองคน
เมนูนี้
เตรียมตัวบำรุงห้าอย่างห้าอย่างของคุณนี้
อดใจรอ <laughs> ปอด ม้ามลำไส้ใหญ่ไตและกระเพาะปัสสาวะ
อ่ะเตรียมตัวบำรุงกันได้เลยเดี๋ยวเชฟโตจัดมาให้
อืม ครับ
โอเค
อ่าอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ชิมแน่นอนงานนี้อืม
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงนี่เลย
ของขลัง
ของขลัง
อ่า
อ่า
หลายคนสอบถามเข้ามาค่ะ
ของขลังเนี่ยหลังจากพวกท่านไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วท่านก็อวยพรทุกคนร่ำรวยนะวันนี้ผมนำเสนอเลยครับเกือกม้าฮวงจุ้ย
อืม
อ่าเกือกม้าฮวงจุ้ยเนี่ยเกือกม้าที่นำมาใช้ทำเคล็ดเนี่ยต้องเป็นเกือกม้าที่ ผ่านการใช้งานคือม้าเนี่ยต้องไปแข่งวิ่ง แล้วต้องชนะสำคัญคือชนะแล้วต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นไม่ใช่เป็นที่สองที่สาม
อ่ะ
อ่าเพราะว่าเราต้อง
อืม
the first ก่อน
ถูก
เพราะนั้นเมื่อเราได้ชิ้นนี้มา
อือฮึ
เราก็จะนำมาติดเนี่ยในตำแหน่งที่ว่ามุมทะแยง ในบ้านนะซ้ายมองครับอยู่ประตูหน้ามองเข้าไปในบ้านทะแยงซ้าย
อืม อืม
สีเงิน
อืม
อ่านะฮะ
ค่ะ
มุมมองไปทางขวามือมุมเทียงทางขวาเป็นสีทองเขาเรียกเงินทองคือรับทั้งเงินรับทั้งทอง
ครับ
อืม
อืม
อ่า
อืมอืมอืม
อันนี้ได้เลยเป็นคู่แล้วเป็นคู่
อ่า
อืม
เบิ้ลทวีคูณไป
เออ
นะครับ
ท่านอาจารย์ก็อวยพรลูกศิษย์แล้วเนี่ยให้รวยๆทุกคน
อืม
ครับผม
อ่าผมก็นำเสนอเคล็ดนี้ให้ท่านเพื่อจะได้นำมาใช้กัน
ค่ะ
อ่าติด
ลักษณะการติดนะต้องติดเป็นรูปตัวยูอย่างนี้นะ
อ่าตามตามที่คุณแตงโชว์ภาพเลยตามภาพ
ใช่
เพราะเราเจอเคยเจอลูกศิษย์ติดเป็นรูปตัวอะไรตัวคว่ำไม่เอา
นี้เลย คว่ำ
อ่าติดเป็นตัว
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเป็นตัวยู
ยูนะครับ ครับ
ตัวยูคือว่ารับไงรับรับเข้ามา
อ่า
อืม
อ่านะอันนี้ก็อย่าไปติดผิด
จ้ะ
อ่าดูแล้วก็ติดให้ถูกต้องแล้วก็ขอให้รวยๆทุกท่าน
ครับผม
ครับ
แนะนำกันครบเสร็จสรรพสมบูรณ์โอ้โห
อ่ะ ผมไปเจอ อ้าว มีตาโตไม่เข้าช่วงเลยเหรอครับ
โอ้คือ
นี่เขากำลัง
เอาเลย
อ่า
ทวงเลย
อ่ะ คือ คือไปเปิดเปิดไปเจอ อ่า มี มี มีผู้พี่คนหนึ่ง
เออ
อ่า
คือเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ เขาซื้อหนังสือเกี่ยวกับโยคะของท่านอาจารย์ไป เขาก็บอกว่าโยคะเนี่ย
อืม
เล่มนี้ป่ะเล่มนี้มันมีหลายเล่ม
เล่มนี้แหละ
เล่มนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อ่า อาจจะมีบ้าง คือเขาบอกว่าไอ
อ๋อมันมีมันมีสองเล่มโยคะโยคะโยคะเล่มสีเขียว
อ่าใช่เขาบอกว่ามัน
สีเขียว
เขาเขาฝึกเนี่ย
อ่า
มัน มันคงยกระดับจิตใจเขา เพราะปกติเขาวิปัสสนาด้วย
อืม
แล้วมันบอกว่ามันเชื่อมโยงถึงพลัง พลังฮวงจุ้ยในบ้านเขา ที่เขาทำมันยิ่งเกิดขึ้น
อืม
อ่ะ ลองฟังเรื่องราวของเขาดูนะครับ
ทำเสียงสองด้วย
เขาบอกว่า ตอนนี้ปุ๋ยเน้นการฝึกปฏิบัติโยคะตามหลักของท่านอาจารย์ เนื่องจากหนูมีความชื่นชอบในการปฏิบัติบูชาและสร้างสมพลังและบารมีมาหลายปีแล้ว เนื่องจากว่าปฏิบัติวิปัสสนามาหลายสิบปี
อืม
นะครับ แต่ช่วงหลังได้รับการไหว้ครูเมื่อต้นปี หกสี่ การปฏิบัติหนูก้าวหน้าขึ้น และเข้าใจหลักการในด้านการสื่อสาร และรับรู้พลังในด้านลบและบวกอย่างละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น
อืม
อืม
โดยตามความเข้าใจเมื่อศึกษาตามศาสตร์ของท่านอาจารย์ เราจะใช้เคล็ดให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดตามกำลังของเรา เราต้องมีพลังในกาย ในจิต สูงสุดตามกำลังที่ต้องมีก่อนนะครับ บวกกับพลังที่ท่านอาจารย์ประจุในเคล็ดต่างๆนั้น เคล็ดเหล่านั้นจะทรงคุณค่าและประสิทธิภาพจะมากขึ้น เหมือนเหมือนสอง สองพลังบวกกัน
สองแรงบวก
อืม
หลังจากที่ได้รับทราบในการไหว้ครูประจำทุกอาทิตย์ พอได้ลงมือปฏิบัติก็เข้าใจในเคล็ดและรายละเอียดต่างๆ ตามที่ท่านอาจารย์สั่งสอนในหนังสือเลยนะครับ
อืม
สิ่งที่เข้าใจเขาก็เลยถามเหมือนถามมานะ สิ่งที่ปุ๋ยเข้าใจได้ก็คือหลักการปฏิบัติตามจักระทั้งเจ็ด
อืม
ปุ๋ยสามารถปฏิบัติได้จนถึงแก่นแท้ของวิชา ร่างกายเราจะเปล่งแสงสีรุ้ง ตามที่ท่านอาจารย์บอกว่าเราต้องการแสงสีรุ้งที่เป็นแสงสีพลังอันมงคลที่สุด
อืม
แสงสีเหล่านั้นจะห่อหุ้มร่างกายเรา เราจะสามารถช่วยตัวเราเองได้ ตราบเท่าที่เราต้องการ เออ พี่เขาบอกว่าในตอนนี้เขายังย้ายบ้านไม่ได้ เขาก็ใช้พวกนี้แหละ พลังจักระทั้งหลายเนี่ยมาห่อหุ้มเขาแล้วก็ดำเนินชีวิตไป
โอ้ ขอดูหน่อยค่ะนะอันนี้จบยัง
ประมาณนี้
นี่จะให้ให้ชมว่าเพราะเออรายงานมาจริงๆ
ครับ
โอ้โห บรรลุไปหรือยังคะคนนี้
เออ ใช่ ผมก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวหนังสือเขาก่อน ถึงจะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็คือเอาเขาเรียนรู้เรื่องโยคะบวกกับความวิปัสสนาของเขา แล้วเขาก็คิดว่า อ่า พอเรายกระดับจิตใจแล้ว จิตใจของเขาบวกกับพลังเคสที่อาจารย์ประจุพลังมาด้วย จะได้ประสานกัน แล้วทำให้เขาไปต่อ
นี่
แสดงว่าท่าโยคะเนี่ยที่เขาฝึกเนี่ยต้องเป็นท่าที่สามารถเปิดจักระได้
ใช่
นะ
อ่า
นะเป็นต้องเป็นท่าที่สามารถเปิดจักระให้เขาได้แบบ
อืม
ครับผม
ว่าพลังอุดตันอยู่จุดใดจุดหนึ่งอ่ะ
อืม
อ่า
พอเขาอ่านปุ๊บเขาไปฝึกท่านั้นเพื่อเปิดจักระพลังในตัวเองออกมา
ค่ะ
ใช่
พอเปิดปุ๊บทีนี้มันก็พรั่งพรูออกมาเขาก็ได้รับ พลังนั้นๆไปอ่า
ก็ นี่ไงที่ได้บอกฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มีหลายวิธีที่จะฝึก
ใช่
เออ
อ่ะบางคนสะดวกที่จะวางเคส
ใช่
บางคนบูชาของขลัง
ระหว่าง ใช่
บางคนทำฮวงจุ้ยเคหสถานจัดตกแต่ง
ใช่
อ่า
นั่งกินนอนให้มันถูกต้องหรือบางคนทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ โยคะ
โยคะฮวงจุ้ยในใจฮวงจุ้ยบนร่างกาย
อ่า ใช่
อืม
มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ เพราะบางทีไอ้ ไอ้ด้านนี้เราก็ไม่เคย เพิ่ง เพิ่งมี มีคนแรกนี่แหละ ที่มาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการใช้โยคะ
รายงานอ่า การฝึกท่าโยคะ
ยกระดับจักระขึ้นมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันก็ เออมี
เดี๋ยวผมต้องไปเปิดดู
ครับ
มีสองเล่มตาโตก็มี
อืม
อ่า
เดี๋ยวไปหาดูเหมือนกัน
ครับผม
เออฝึกมาตั้งนาน
อืม
ยังได้แค่สีเดียวเอง
ครับผม
คุณอะไรนะปุ๋ยจัดไปเจ็ดสีเลยทีเดียว
ต้นปุ๋ย ใช่ สีรุ้งเลย
สุดยอด
คือคือจักระเนี่ยในความหมายทางฮวงจุ้ยหรือทางเวลาเรา
อ่า
นั่งวิปัสสนาเนี่ย คือมันมีขั้น step ของเขาใช่ไหมคุณตาโตนะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่า จำได้ไหมที่ท่านอาจารย์บอกว่าตอนไหว้ครูอะทำไมลูกศิษย์ไม่มีแสงออร่าเลยก็อันนี้คือจักระอย่างหนึ่ง
อื ม ใช่ใช่ใช่
อ่า
นึกออกไหมคือถ้าเกิดคุณฝึกหรือนั่งวิปัสสนาได้ถึงระดับที่ว่าจากพื้นฐานก็จะสีหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
step สองก็สีหนึ่งสามก็สีหนึ่งเนี่ยแต่วันนั้นที่ท่านอาจารย์เนี่ยเห็นท่านพูดมันสี่วันติด
อ่า
นะท่านก็บอกว่า เนี่ยลูกศิษย์ที่มาไหว้ครูวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่อาจารย์มองนะไม่มีแสงออร่าในตัวเลย
อ่า
เนี่ยท่านอาจารย์ถึงจะจัดงาน
อืม
ครับ
นะอันนี้ก็ติดตาม
อ่าติดตาม
ค่ะ
ครับ
อ่า
นะครับ
อ่ะปิดท้ายกันด้วยฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หมาค่ะ
ครับ อ่า บุคคลที่มีคุณธรรม ย่อมมีความสุข บุคคลที่มีความสุข ย่อมอายุยืน
มีความสุขอายุยืน
อ่า
อ่ะถูก
ไม่ต้องเครียด
อืม
มีความสุขทุกวัน
เออ
สุขทุกวัน
ทำอ่า ทำบุญ อันให้ทุกวัน เหมือนท่านอาจารย์มีความสุข
อืม ครับ
อยู่ยาวแน่นอน
อาจารย์ว่าจะอยู่ร้อยยี่สิบปีเนี่ยคุณแตงอยู่เราเราสามคนเนี่ย
อยู่ ใช่ เราก็พูดกัน
รวมกัน
ต้องอยู่ติดตาม
เอ๊ะ ใช่
เราต้องมีคุณธรรมใช่ไหม
อ่า
อ่า
พอเรามีคุณธรรมแล้วเราก็จะมี
อ่า
ความสุข
ความสุข
พอมีความสุขเราก็จะ
อายุยืน
อายุยืน
เอ้ย
อ่า
อืม
ตามท่านอาจารย์ไปจ้า
ใช่ใช่ครับ
อ่ะลูกศิษย์ทุกคนที่ดู
ฉะนั้นฉะนั้นอาจารย์อย่าโกรธผมนะครับ ถ้าเกิดเห็นอาจารย์แบบ ถ้าเกิดผมแบบ ผมไปแหย่อาจารย์เล่นอย่างเงี้ย ให้อาจารย์มีความสุข
อาจารย์เคยโกรธไหม
โกรธ แต่อาจารย์เรารู้ว่าอาจารย์โกรธเล่นๆ
ไอ
เอ้อมีกดเล่นๆใช่ไหม
เออนะครับเออโกรธเล่นๆถ้าโกรธจริงผมไม่ได้อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เออนะครับนะครับก็ขออยากให้อาจารย์มีความสุข
ค่ะ
แต่
แล้วก็อายุยืนพร้อมๆกัน
คุณคุณแตนเข้าใจออกตัว
โคตรอยู่เป็นแหละอยู่เป็นมากอ่ะ
เออ นะครับเราก็ต้อง นิดนึงเออ
ไอ้ลูกศิษย์ทุกคนก็ทำตาม
เอาใจช่วยเอาใจ
ทำได้เอาใจ
คุณแจง
ช่วยเอาใจช่วย
อ่า
<laughs> ดูคุณแจงเป็นตัวอย่าง
ก็ขอให้มีคุณธรรม
เอ้ย
นะครับพอมีคุณธรรมตัวเดียวเนี่ยทุกอย่างจะมา
จะดีขึ้น
นี่
ใช่ครับอืม
จะดีขึ้น โอเค
ค่ะ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์กับฮวงจุ้ยของอาจารย์หมานะพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ